การส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อที่อุทัยธานี เน้นการนำหลักการไปใช้แบบไม่ต้องลงทุนสูง มีการทำแปลงหญ้า และมีการจัดการที่ดี
มีนโยบายแปลงใหญ่ของรัฐบาล ทุกคนก็อยากจะมาหาความรู้เพื่อเอาไปเลี้ยงที่บ้าน
สองคนจับมือร่วมกันมาเลี้ยงวัวครับ
แปลงใหญ่เป็นคนจัดการเรื่องโรงเรือนด้านอาหารเรื่องสัตวบาลคอยดูแลวัวเก็บวัวป่วย มีสมาชิกที่เลี้ยงอยู่ด้วยกัน 5 คนปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาคนละวัน
ก็อยากหาความรู้เพิ่มเติมครับจะมีรายได้เสริมจากขายจากมูลวัว
เหมือนกันนะครับ
ประโยชน์ในการเลี้ยงโคขุนแบบแปลงใหญ่นะครับก็คือการลดต้นทุนการผลิตทางสหกรณ์ได้ช่วยพวกเราในการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่มาผสมอาหารข้นให้สำหรับโค ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราใช้อาหารข้นจากโรงงานซึ่งมีราคาสูง หลังจากที่เราได้ใช้อาหารข้นสามารถลดไปได้กิโลกรัมละ2 บาท อีกเรื่องหนึ่งนะครับเอารถ double chop มาจัดการ chop หญ้าให้กับพวกเรานะครับ
หญ้าเนเปียเนี่ยป้าปลูกไว้3 ไร่เอาลงทุนครั้งเดียวผลประโยชน์มันได้ถึง5 ปีมันมีโปรตีนสูงครบ45 วัน ป้าก็ช็อป แล้วก็เอาไปให้โคกิน
สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยในการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรให้ก้าวหน้าขึ้นไปคือ เทคโนโลยีและมาตรฐาน
เขตรั้วจะต้องมีอ่างฆ่าเชื้อ มีอ่างน้ำ มีการเก็บของปฏิกูลสม่ำเสมอ โคของเรามีคุณภาพเพื่อนำสู่ตลาดพรีเมียม สายพันธุ์ที่พวกเราสมาชิกเลี้ยงก็จะเป็นลูกผสมสายพันธุ์ยุโรปก็จะมีชาโลเล่ แองกัส ซิมเมนทอน บีฟมาสเตอร์ เป็นส่วนใหญ่ครับผม เรามีหน้าที่เลี้ยงโคดูแลโค ให้โคมีสุขภาพที่ดี เพื่อให้เนื้อโคของเรานั้นได้คุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด
50 ปี กรมส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติกับเกษตรกรดุจญาติมิตร